ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับคุณคน
ครับครับครับสวัสดีครับอาจารย์ครับครับ
ครับสวัสดีครับก็เป็นความเห็นของคนที่บอกว่าเป็นเกษตรกรชาวนาจากประจวบนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งครับที่น่าสนใจคือตอนนี้เนี่ยการรวมตัวหรือกลุ่มต่างๆที่เคลื่อนไหวเนี่ยก็มักจะพยายามอะไร มองให้เป็นภาพใหญ่เอาไว้ให้ได้นะครับเช่นเกษตรกรก็ต้องชาวภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างเอาจะได้มีหลายจังหวัดนะครับภาคตะวันออกชาวนาภาคอีสานหรือชาวนาภาคตะวันตกเอา ก็เพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูกว้างกว่าใหญ่กว่าเอาไว้นะครับแต่ว่าฟังจากคนประจวบเนี่ยก็บอกว่าแถวนั้นรู้ดีว่า เริ่มลงมือทำนาณขณะนี้มันจะเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะได้รับเงินในโครงการรับจำนำข้าวเมื่อไหร่นะครับนี่ก็คือเรื่องการแจกแจงมาจากในส่วนของชาวนาแท้ๆซึ่งคนทั่วไปเนี่ยอาจจะ เข้าใจหรือไม่เข้าใจวันนี้ฟังกันไปเพื่อที่จะได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะครับเราพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะครับ